โอเค สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ จากกลุ่ม Card Master The Special Player Card โอเค วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอกลไพ่ กลไพ่ชื่อว่า Ace McDonald นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยดูแล้วนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลย จากไพ่สำรับหนึ่งนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Ace McDonald ผมก็ต้องเลือก Ace ออกมาก่อน ถูกต้องไหมครับ โอ้โห เจอเลย เอททั้งหมด 4 ใบนะครับ โอเค จะเป็นเอทสีแดงนะครับ ทั้งหมด 4 ใบ โอเค จากนั้นเราจะเลือกไพ่นะครับ ในกอง 3 ใบไปใส่ไว้กับเอทแต่ละตัวนะครับ 3 ใบ 3 ใบ 3 ใบ แล้วก็ 3 ใบ โอเค อันนี้ไม่ต้องใช้แล้ว เก็บก่อน มาดูเอทตัวแรกดีกว่า เอทตัวนี้มีชื่อว่า <laughs> เอทโพแดงครับ ตอนนี้เอทโพแดงอ่ะหงายอยู่ใช่ไหมครับ ผมจะดีดนิ้วหนึ่งทีอย่างนี้โป๊ะ การดีดนิ้วของนักมายากลครับ เหมือนเป็นเวทมนต์ครับ ตอนนี้เอทโพแดงที่คว่ำที่หงายอยู่นะครับ ก็คว่ำลงไปแล้วครับ นอกจากนั้นไม่พอนะครับ คว่ำลงไปไม่พอครับ มันหายไปจากกองแล้วครับ โอเค มาดูตัวต่อไป ตัวนี้มีชื่อว่าเอดอกจิกนะครับ เอดอกจิกเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน ว่าตอนนี้มันยังอยู่ คว่ำอยู่ใบแรกนะครับ ผมจะนับ 1 2 3 เป็นไปได้ไงครับ กลายเป็น 4 ดอกจิก ในกองก็ ไม่มีแล้วด้วย มันหายไปได้ยังไง จับตาดูช้าๆ ตัวนี้นะครับเป็นเอทข้าวหลามตัด โอเค ผมจะเอาเอทข้าวหลามตัดเนี่ย คว่ำไว้ตรงนี้ก่อน โอเคไหมครับ หลบหลบหลบหน่อย โอเค เอ๊ะ เขย่าหนึ่งที ดีดนิ้วครับ ด้วยเวทมนต์ของนักมายากลครับ เอทก็จะหายไป เปลี่ยนเป็น 7 นะครับ ในนี้ก็ ไม่มี หลายคนสงสัยนะครับ เฮ้ยแล้วเอ็ดมันจะหายไปได้ยังไง เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ ไม่มีเลย มันต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งครับ โอเค อย่างที่คุณคิดนั่นแหละครับ เอ ทั้ง3ใบที่หายไปนะครับ กลับมาอยู่ตรงนี้ นี่เอง โอเค ขอบคุณมากครับ